พ่ออินทำเนี่ยในกุฏิท่านนะเนี่ย
อันเนี้ยนะ
อันนี้บูรณะแล้วนะสมัยก่อนมันเล็กกว่านี้นะ
ครับ
<coughs> สมัยก่อนมันอยู่แค่นั้นระเบียงนี้ยังไม่มีออกมา
ครับ
เวลามานั่งคุยกับท่านอ่ะ ตรงหน้ากุฏิท่านเนี่ยมันจะกว้างออกมาประมาณ1.20 เมตรเองที่นั่งคุยอ่ะ
ครับ
นั่งได้ไม่เกิน3 คน เต็มแล้ว
ครับ
ท่านจะอยู่นั่นตรงนี้แหละประจำตรงนี้แหละ
อาจารย์ตรงนี้ต่ำกว่านี้ไหม ตรงที่เรานั่งเนี่ย
ต่ำกว่านี้หน่อยต่ำกว่านี้หน่อย
ต่ำกว่านี้หน่อยนี่ก็มีการถมเพิ่มมากขึ้นนะ
มีการถมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างนั้น
ครับ
<coughs> ก็มีการปรับแต่งภูมิทัศน์แล้วก็โอ้โหมีการก่อสร้างขึ้นเต็มหมดแล้ว
ครับ
ส
บันทึกไว้นะครับ <laughs> ไปฝั่งพม่าไปพม่าไปเขมรไปลาวนี่เขา
มัยก่อนน่ะ อดีตตั้งแต่สมัยอยุธยามาอะไรมาเราไปลุกลานชนเผ่าอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับ
ทำไมเราไม่คิดบ้าง
ครับ
แต่พอเขามาทำเรานี่โอ้โหจำกันดีจังสั่งทั่วลูกทั่วหลานเลยตรงเนี้ยมันเป็นอุปนิสัยที่เสียมากๆของคนไทยเรานะเป็นอย่างนั้น
ครับ ก็นะครับงานบุญของอาจารย์นี้เร็วๆนี้มีอะไร
ถ้าเร็วๆนี้ก็ภายในปลายเดือนนี้เลยนะ
นับไปจากนี้ครับ
ย่น นะก็จะได้มีการสร้าง <coughs> พุทธเจดีย์รวมมหาเจดีย์ที่ <coughs> สถานธรรมพรหมรังสีหรือว่าสำนักปฏิบัติธรรมพรหมรังสี
ครับ
ตำบลหนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรี โดยเจดีย์นี้มีฐานกว้าง8 เมตรมีความสูง10 เมตรแต่ว่าสร้างเสร็จภายใน24 ชั่วโมงคือ1ทิวาหรือ1ราตรีเท่านั้น
หนึ่งทิวาหนึ่งราตรี
หนึ่งทิวาหนึ่งราตรีกลางวันเรา12 ชั่วโมงกลางคืนอีก12 ชั่วโมงเป็น24 ชั่วโมงทำเสร็จเลย
ครับ
โดยมีท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดป่าสว่างดินแห่งจังหวัดสระบุรี ท่านเป็นองค์ประธานอนุเคราะห์มาเป็นผู้นำสร้างให้
ครับ
นะท่านก็จะพาคณะศิษย์ของท่านนั้นมาช่วยสร้างให้
ครับ
ทีนี้เราก็ร่วมกัน แต่ว่าข้อสำคัญคือเราจะต้องสร้างทำรากฐานไว้รอ
ครับ
คานสำคัญที่สุด
ครับ
คานที่จะรองรับองค์เจดีย์
ครับ
เราจะต้องทำคานเทคานเอาไว้รองรับซึ่ง
ครับ
ส่วนที่จะต้องทำคานหรือเทคานนี่ก็ <coughs> มันก็ น่าจะไม่ ตกแสน
ครับ
ใช้เหล็ก4 หุนป้องอ้อยประมาณ100 เส้นนะปูนก็ประมาณ100 ถุงนะที่จะต้องใช้นะนอกนั้นก็คืออิฐหินปูนทรายที่จะต้องมาผสมเท
ครับ
แล้วก็อาจจะมีค่าแรงช่างบ้างอะไรบ้างนะก็น่าจะประมาณ100,000 บาทโดยประมาณ
ครับ
นะ และใช้อิฐทั้งหมดเนี่ย40,000 ก้อน
ครับ
นะอิฐก้อนใหญ่หน่อยนะ
ครับ
ประมาณ40,000 ก้อน <coughs> ก็ให้ <coughs> ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เป็นองค์แรกที่จะสร้าง
คือสร้างพระทันใจนี่ใครก็เห็นกัน
คือพระนี่สร้างมาหลายองค์แล้วแต่เจดีย์เนี่ยเป็นองค์แรก
ผมก็ไม่เห็น คือ เจดีย์ทันใจ คือพระทันใจสร้างเสร็จในวันเดียวก็คือ วันหนึ่งก็คือ12ชั่วโมงพระทันใจส่วนใหญ่นะแต่นี่เจดีย์ทันใจเขาต้อง1ทิวากับ1ราตรี
ใช่ใช่ ใช่หนึ่งคือวันหนึ่งราตรีหนึ่งวันเต็ม24
1 วันเต็มๆพระทันใจส่วนใหญ่เขาจะสร้างกันประมาณไม่เกิน12ชั่วโมง
ชั่วโมงนะ ไม่เกิน12 ชั่วโมงแต่ถ้าหากว่าปั้นสดก็คือ24 ชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ
ถ้าหากว่าเทพิมพ์เนี่ยก็คือแน่นอน เช้าจรดเย็นเสร็จแล้ว
ครับ
แต่ถ้าหากว่าปั้นสดคือเอาอิฐมาก่อกันแล้วก็ฉาบปูนกันเลยทำกันเลยเนี่ย24 ชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ
ใช้24 ชั่วโมง
ของอาจารย์ปั้นสดเลยทำ
ยังไม่ได้ปั้นสดครับผมมีแต่เท
ปั้นสดนี้
ปั้นสดนี่จะมีคณะช่างอยู่ที่นี่แหละที่เชียงใหม่นี่แหละนะ
ครับ
ก็ไปปั้นให้ องค์ที่อยู่สำนักสงฆ์พรหมรังสีองค์
ครับ
นั้นปั้นสดครับ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเหมือนกัน
ผมยังไม่เคยไปสำนักสงฆ์ พรหมรังสีเนี่ยธรรมรังสีหรือพรหมรังสี
พรหมรังสี
พรหมรังสี ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ